รู้ไหมคะว่างานขายเนี่ยหลักๆมันยากเพราะอะไร เพราะว่าใครสักคนหนึ่งจะซื้อของของเราเนี่ยเขาจะต้องมีความไว้ใจเราก่อน เพราะฉะนั้น skill ของนักขายเนี่ยหรือว่าใครก็ตามที่อยากจะขายไอเดียหรือว่าให้คำแนะนำแล้วคนเชื่อคำแนะนำเราแล้วนำไปปฏิบัติตามเนี่ยเราจะต้องทำให้เขาเนี่ยมีความไว้ใจเราก่อน ถ้าเกิดว่าใครเคยเห็นสามเหลี่ยมโมเดลอันนี้นะคะ ใครสักคนหนึ่งจะซื้อของของเราเนี่ยเขาจะต้องรู้จักเราก่อน แล้วก็จะต้องชอบเราก่อน แล้วสุดท้ายเขาต้องเชื่อใจเราก่อน เขาถึงจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่คนคนหนึ่งจะมี skill ที่จะทำให้ใครสักคนหนึ่งเชื่อใจเนี่ย มันมี skill เยอะแยะมากมาย แต่วันนี้เดี๋ยวดวงจะยกมาให้หนึ่ง skill นั่นก็คือการที่เราจะต้องมีทักษะในการฟังที่ดี ถ้าเกิดภาษาอังกฤษหลายคนจะเคยได้ยินคำว่า deep listening แต่ว่าน้อยคนค่ะจะเข้าใจหลักการจริงๆของคำว่า deep listening เนี่ย การตั้งใจฟังจริงๆมันคืออะไรเนาะ การที่มี deep listening จริงๆนะคะ คือการที่เราไม่เพียงแต่ถามแล้วฟัง แต่เป็นการถามฟัง แล้วมี mindset ที่มีความสงสัย มีความรู้สึกว่าอยากรู้จากลูกค้าจริงๆ อยากเข้าใจลูกค้าจริงๆ เพราะฉะนั้นคำถามของคนที่มี deep listening ในการคุยกับลูกค้า จะไม่ได้จบลงเพียงแค่ว่าทักทายเขา ถามเขานิดหน่อย แล้วตัดเข้าไปบทขาย แต่ว่าคนที่มีทักษะในการทำ deep listening ที่ดีเนี่ย เขาจะมีการใช้คำถามปลายเปิด แล้วก็ถามให้ลึกลงไป แล้วก็ค่อยๆถามไปเรื่อยๆ ให้ลูกค้ามีโอกาสที่จะแชร์ความคิดเห็น แล้วก็แชร์ไอเดียมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันเป็นการทำให้คนที่สนทนากับเราเนี่ยรู้สึกได้ว่าเราอยากจะเข้าใจเขาจริงๆ ไม่ใช่อยากเพียงแต่จะฟังแล้วผ่านๆไปนะคะ หรืออีกลักษณะหนึ่งในการทำ deep listening ก็คือว่ามีการสะท้อนกลับอารมณ์ของคนที่เราสนทนาด้วยอยู่ อย่างถ้าเราถามลูกค้าว่าช่วงโควิดเป็นยังไงบ้าง ลูกค้าบอกว่าโอ้ช่วงนี้ขายยากมาก แล้วก็มีลูกค้า cancel order เยอะ เราก็ต้องคิดตามลูกค้าค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างลูกค้า แล้วเราโดน cancel order หรือว่าเรายอดขายตกขนาดนี้เราจะรู้สึกยังไง ให้เราเรียบเรียงคำที่เป็นคำที่อธิบายอารมณ์ที่ลูกค้าจะรู้สึกอยู่ตอนนั้นออกมา อย่างเช่นเราอาจจะตอบกลับไปว่าถ้าเป็นหนูหนูคงจะเครียดน่าดูเลยค่ะพี่คงต้องมีหลายอย่างให้ต้องคิดใช่ไหมคะ ตอนนี้มีเรื่องไหนที่พี่คิดหรือว่าที่พี่โฟกัสเป็นพิเศษไหมคะ เนี่ยค่ะคือการทำ deep listening โดยการ reflect แต่การ reflect ของเราในการทิ้งท้ายว่าพี่โฟกัสตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะ ตรงนี้คือหลักการขายอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจับประเด็นได้ เราต้องการรู้ว่าเรื่องที่เขากังวลเยอะแยะเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไร มันมีเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องที่หลักๆ หรือว่าเรื่องด่วนๆที่เขาสนใจ เผื่อว่าเรื่องนั้นน่ะมันจะลิงก์เข้ากับของที่เราขายได้นั่นเองนะคะ และนี่คือหลักการทำ deep listening ที่ไม่ใช่การเข้าไปคุยกับลูกค้าแบบเซลล์ทั่วๆไป แต่เป็นเซลล์ที่เข้าไปฟังเพื่อให้เข้าใจลูกค้าจริงๆเนาะแล้วก็ให้ลูกค้ารู้สึกได้ว่าเราเป็นคนที่สนใจเขาจริงๆอ่ะไม่ได้มาแต่จะขายของและ trust มันจะเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะจากคนที่ทำ deep listening เป็นจากคนที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกได้จริงๆว่าเราแคร์เขาไม่ได้แคร์ที่ว่าจะมาขายของเขาเนาะลองฝึกไปทำดูนะคะกับคนในครอบครัวก่อนเลยไม่ต้องไปเริ่มกับลูกค้าเนาะกับพ่อแม่พี่น้องครอบครัวกับเพื่อนเราลองฝึกเป็นผู้ฟังที่ดี ถามคำถามปลายเปิดเพื่อให้เขามีโอกาสได้แชร์ความรู้สึกหรือว่าแชร์สิ่งที่เขาคิดหรือว่าสิ่งที่เขากังวลอยู่ให้มากๆแล้วก็ reflect สะท้อนอารมณ์กลับไปให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเราเข้าใจความรู้สึกเขาจริงๆนะรับรองได้ค่ะว่าเขาจะเริ่มรับฟังในสิ่งที่เราพูดหลังจากนั้นเพราะว่าเขารู้สึกได้แล้วแหละว่าเราน่าจะเข้าใจเขาในระดับหนึ่งแล้วลองไปฝึกดูนะคะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ